ถ้าจะป้องกันบ้านอับบ้านร้อนบ้านเสียงดังเนี่ยให้คิดให้จบตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบนะครับ คือการออกแบบเนี่ยมันรวมถึงการกำหนดสัดส่วนถูกไหมการวางตำแหน่งที่ตั้งนะแล้วการคิดถึงทำยังไงให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อม การบล็อกเสียงเนี่ยมันบล็อกได้ตั้งแต่รั้วเลยเห็นไหมรั้วแนวต้นไม้ระดับ contour ระดับความสูงนะฮะบ้านอยู่ใกล้ถนนมันจะสูงต่ำยังไงมีอะไรบล็อกบ้าง ต้นไม้มีใบละเอียด ใบหยาบนะฮะกว่าเสียงที่จะเข้ามานะฮะแล้วก็เรื่องของ อะไรอะผนังเรื่องของประตูหน้าต่าง Euro profile ไหมกระจกเลือกแบบไหนเห็นไหม คืออันเนี้ยมันอยู่ในกระบวนการออกแบบนะเรื่องความร้อนเรื่องความชื้นนะระบบ ventilation เราจะยังไงให้อากาศมันหมุนเวียนปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อที่จะทำให้ ภายในบ้านมันไม่สะสม คือถ้าเกิดเป็นบ้านดีๆ ที่เป็นบ้าน wellness นะฮะปกติแล้ว wellness ก็ต้องลงทุนนิดนึงอ่ะคือแน่นอนมันไม่ได้ถูกเหมือนบ้านปกติอะนะแต่ว่ามันจะช่วยทำให้สุขภาพคุณดีขึ้น อย่างเช่น ใส่ระบบ ERV เข้าไป อากาศภายในบ้านเนี่ยเมื่อมัน detect เจอว่าไอ้ความชื้นเนี่ยมากเกินไป มันก็จะทำงานวืบดูดอากาศใหม่เข้ามาผ่านเครื่องผ่านไส้กรอง HEPA นะแล้วมันก็มีheat exchange อีกทำให้อุณหภูมิเนี่ยจากภายนอกเป็นภายในเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนปุ๊บเป็นอุณหภูมิเดียวกัน แล้วมันก็ดันอากาศที่มีความชื้นเยอะๆเนี่ยออกไปเห็นไหมคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดให้จบตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันเหมือนกับการลงทุนเนี่ยเสียตังค์รอบเดียวนะแต่คุณใช้ได้ยาวเลย แล้วบ้านนี้มันก็เป็นบ้าน wellness ก็คือบ้านอายุยืนนะทำให้คุณอยู่บ้านแล้วก็มีความสุขอีกด้วยครับ